คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจฮะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแจ้งข่าวดี บอกว่าจะไปแก้ไขปัญหาตั๋วเครื่องบินแพงนะครับได้มีการประชุมครับกับทุกหน่วยงาน ในเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมนะครับเรียงแถวกันมาคุยกันไปครับบอกว่าเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนช่วงสงกรานต์คือ
ครับ
11 ถึง 17 เมษายน เพื่อให้การเดินทางเนี่ยสะดวกรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ราคาค่าโดยสารที่เหมาะสมนะครับคือไม่ใช่ว่าใครมีเงินได้เดินทาง ใครไม่มีเงินเนี่ยนั่งรอไปนะฮะ
ครับ
สำหรับตั๋วเครื่องบินเนี่ยที่ราคาสูงสูงเนี่ยนะฮะในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะก็ได้ติดตามลงพื้นที่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมืองต่อเนื่องทุกสัปดาห์หารือกับ 6 สายการบินเลยครับบอกว่าช่วยหน่อยครับตั๋วแพงๆ
ครับ
ทำยังไงได้ไหมในการที่จะลดราคาลงมาเพราะว่าการเดินทางในช่วงนั้นน่ะมีการเดินทางที่สูงครับ 11-17 เมษายน
ครับ
ประกอบกับการบินไทยสายการบินสมาคมสายการบินประเทศไทยเนี่ยบางกอกแอร์เวย์แอร์เอเชียนกแอร์ไลออนแอร์ไทยเวียดเจ็ตโดยมีจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นอันนี้คือเพิ่มเที่ยวบิน
ครับ
การตกเครื่องนะฮะ
อืม
124 เที่ยวบินนี่มีด้วยเหรอตกเครื่อง
อืมเนาะ
คือหมายความว่า เที่ยวบินไม่พอคือมันต้องเริ่มตั้งแต่จองตั๋วแล้วสิ
ครับ
นะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอามีเที่ยวบินเพิ่มขึ้น
ครับ
ไม่ได้กันคนตกเครื่องนะฮะแต่ว่าให้มันพอ
อืม ครับ
คือบางทีเนี่ยไปจองไปปุ๊บเนี่ยเต็มเสียแล้ว
ครับ
อันนี้ก็แก้ปัญหาไอ้เรื่องของเต็มเสียแล้วนะครับ
อืม
ก็มีการเพิ่มที่นั่ง 25,000 ที่นั่ง พร้อมกับลดราคาตั๋วเครื่องบินลงอีก
ครับ
30%
อืม
คือ 30% จากอะไรฮะราคาเพดานนะครับ
ราคาเป็นโอ้โห
จากราคาเพดานเอาง่ายๆมันไม่แพงอ่ะเอาเงี้ย
<laughs> อ่ะครับ
ถ้ามันลง 30% จากราคาเพดานอ่ะ ในเที่ยวบินภายในประเทศที่รับความนิยมฮะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มเที่ยวบิน124เที่ยวบินอย่างที่บอกไปนะครับตามเส้นทางที่ได้รับความนิยมเช่นกรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่สมุยนครพนมอุดรอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
เริ่มจำหน่ายฟังดีๆนะฮะเริ่มจำหน่าย 11-20 มีนาคมครับ
อืม
ไปเตรียมเคาะได้
วันนี้เลย เริ่มวันนี้เลย
11-20 มีนาคม
ครับ
ทางไหนฮะช่องทางสายการบินโดยตรงนะฮะพูดง่ายในแอปเขาในเว็บไซต์เขาหรือเว็บไซต์call
ครับ
center หรือว่า เคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณสุริยะก็ได้สั่งไปยังท่าอากาศยานไทยกรมท่าอากาศยานไทยและวิทยุการบินบอกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับอันนี้คือเครื่องบินส่วนเที่ยวรถอันนี้อย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะทั้งรถไฟทั้งบขส.และอะไรต่างๆท่านก็บอกนะครับบอกเพิ่มเที่ยวรถ
ครับ ครับ อืม
กันคนตกรถนะฮะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งตามธรรมเนียมฮะฟรีทางด่วน
อ่า
มอเตอร์เวย์และทางด่วนอะไรต่างๆที่ออกจากกรุงเทพ
ครับ
และกลับเข้าสู่กรุงเทพในช่วงต้นกับช่วงปลาย
ครับ
เหมือนเดิมฮะฟรีให้นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะครับ
ครับช่วยลดในเรื่องของการจราจรติดขัดตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยเป็นในเที่ยวยังไงคุณทรงพลลองมองซิสมมุติว่าเรา
ครับ เวลาเหรอ
เวลาสมมุติว่าเราไปจากกรุงเทพใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไปลดในส่วนของเที่ยวกลับมาเนี่ยหมายถึงว่าสวนทางกันกลับอ่ะ มันก็จะ หมายถึงว่ามันจะตรง
คือไปช่วงที่คนเขาไม่กลับกันใช่ไหม
ถูกครับมันเหมือนไปทางสวนเนี้ย
เออ อืมอืม
มันจะดูเป็นเหมือนตรงตอบโจทย์ตรงนี้หรือเปล่า
อาจจะตอบโจทย์อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอาจจะตัดสินใจยังไงเหมือน
อืม ครับ
ออกก่อนหนึ่งวันกลับก่อนหนึ่งวันเนี่ย
เออ
มันก็อาจจะช่วยได้
ครับก็ไปดูกันได้นะในแอปต่างๆของทางสายการบินต่างๆนะครับ
นะฮะ อืม เริ่มดูได้เลยฮะเพราะว่าคุณสุริยะเนี่ยได้สั่งการเรียบร้อยแล้วนะครับ